โขทักขิณาทินนาสังฆเมสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายะสัตตานัสโส
ค่ะนี่ก็คือห่อข้าวน้อยเนาะค่ะเนาะนี่ห่อข้าวน้อยที่เฮาห่อกันมื้อหัวค่ำเนาะค่ะเนาะตอนนี้ตี 3แล้วเดี๋ยวเราจะไปยายกันนะคะเนาะ 5 โมงแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะ จะมีกิจกรรมหนึ่งนะคะ เป็นวิถีประชานะคะ เป็นวิถีของชาวอีสานค่ะ ซึ่งเขาจะ ห่อข้าวประดับดิน คือห่อข้าวเดือนเก้านั่นเอง หรืออย่างอีกอย่างหนึ่งว่าห่อข้าวน้อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ผู้สาวอินดี้เก็บของเสร็จแล้วนะคะ จะเข้าไปห่อข้าวน้อยนะคะ เพื่อที่จะไว้ยายมื้ออื่นเช้านะคะเนาะเดี๋ยวผู้สาวอินดี้จะพาเข้าไปเบิ่งว่าเตรียมหยังแน่ใส่ห่อข้าวน้อยนี่เฮ็ดเพื่อหยังนะคะ เดี๋ยวผู้สาวอินดี้จะพาเข้าไปเบิ่งในบ้านนะคะ ไปกันเลยนะคะ กลับบ้านกันค่ะ ค่ะนี่ก็คือเครื่องเนาะค่ะเนาะเครื่องที่เราจะเฮ็ดห่อข้าวประดับดินคือข้าวเดือนเก้าเฮาเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะ ของกินข้าวหวานค่ะปลาหนึ่งปลา นี่ก็ผลไม้ ถั่ว อิหยังนี่ก้อย เอ้าคือได้ก้อย ยอดหมากแซวเนาะผลไม้ของเปรี้ยว อันนี้พวกมันเผือก อันนี้เครื่องครัวค่ะ มีพริกสดหมากถั่ว มีหมดปลาย่งปลาย่าง เนาะพุ่นน่ะเครื่องครัวค่ะทุกคน เนี่ยมะเขือเลนน้ำตาลอ้อย อันนี้ มะข้อ นะคะ อันนี้ก็ข้าวกระยาสารทหรือข้าวตอกแตก อันนี้หมากลำไยผลไม้ นี่ หมากหุ่งสุกมะพร้าว โอ้เยอะแยะค่ะคันสิใส่นี่บักเหมาเนาะ แตงโม เนี่ย ข้าวต้ม อันนี้ก็เป็นเครื่องครัวอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เครื่องครัวค่ะ มีเกลือ ปลาร้าสับนะคะ อันนี้ก็เป็นพวก คำหมากคำพูกอกหยานะคะ ทีนี้เราจะมาจัดใส่กระทงอันนี้ค่ะทุกคน อนุรักษ์นะคะ อนุรักษ์ด้วยการใช้กระทงนะคะ จะบ่ใส่พลาสติกจักอันเลยค่ะ ครูสาวอินดี้จะบ่ใส่ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เบิ่งไว้เด้อค่ะเด้อนี่กระทงเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่กระทงให้ครบทุกอย่าง นะคะ มีฮอดส้มปลาค่ะ แนวกินแนวอยู่ ข้าวปุ้นใส่พร้อมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือ อ้าว มีฮอดอันนี้ค่ะ หน่อไม้ส้ม
ก่อน เอาผ้าก็มาซักอยู่
นะคะ นี่
เร็ว
เดี๋ยวเราสิมาห่อ เอาอยากแล้วว่า เอาผู้มากินก่อนก็กิน <laughs> เมื่อกี้นี่ มีผู้มากินก่อนแล้ว ไป เราสิไปลงมือเฮ็ดกันค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคน เราจะเฮ็ดเก้าห่อเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ใบตองกระทงที่เราเฮ็ดไว้เนี่ยเนาะ เราก็จะหยิบของวัสดุอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบที่เราเตรียมเมื่อกี้นี่ ของข้าวหวานเอาใส่ ในกระทงนี่นะคะ ให้ครบซุอย่างค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เราก็จะ ดึกๆจักตีหนึ่งตีสองเราสิลุกมานึ่งข้าวมาตำบักหุ่งนะคะ ใส่แนวกินอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ขาดบ่ได้ แล้วตีสองเราก็จะออกไปวัด เอา มาเบิ่งกันค่ะว่าเราจะใส่หยังแหน่เนาะ
เอาไป
เฮาก็ จะใส่ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ อันใดที่เฮามีหลายเนี่ยเฮาก็จะใส่หลายเนาะ มะพร้าว มา อันนี้ก็ใส่พริกตัวโป้ พริกสด ใส่มันลงไป
ปวดแล้ววันเอาน้อยๆ
เอาอันนี้เลย
เห็นเขาห่อมันก็ลัก
<laughs> เอา นี่เด้
ยังอีก
คำหมากออกยานิบใส่ให้แม่
ของผู้ใดแน่ล่ะ
หนูใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่เหยียบมันครบ
หนูข่อยใส่แล้ว
ของใคร
มีจังไดล่ะ
เด้หยิบไปค่ะ
เอา ข่อยก็ห่อเจ้าก็ห่อเนาะ
ก็ห่อเนาะ
เออเป็กไปใส่หมดละเดี๋ยวมาป้า
บ่เห็น ลูกโอเค
บ่มีเป๊ก
ลูกบ่มีหากับบ่มี
ก้อย
โอ้ย
อย่าลืมเด้อ
เอาเป๊กมาหยิบใส่แม่นี่บ่อยู่ดินี่
บ่ มีไม้ นั่นโลด ไม้จิ้มฟันหยิบนี่เด้คือของข่อยนี่ เห็นบ่นี่ นี่ ใส่หลายๆสวดๆทุนน่ะกระทง อันนี้กระทง กระทงห่อข้าวน้อยเนาะค่ะเนาะ บุญเดือนเก้า ตรงกับแรม14ค่ำเดือนเก้าของทุกปีเฮาสิมาห่อข้าว เนี่ยค่ะเฮ็ดเป็นห่อๆแบบนี้เฮาเอิ้นห่อข้าวน้อยเฮ็ดเก้าห่อค่ะทุกคน เฮาก็จะใส่แนวอยู่แนวกินให้ครบ
เป็นคู่หนึ่ง
ในกระทงนี้นะคะเนาะ
คือถามคือใส่ดอกไม้สีชมพู
แล้วเฮาก็สิเฮ็ดคำหมากคำพลู ไปเพิ่นนำเนาะ
นะอันนี้ใส่ใจ
เพื่อที่เฮาจะเอาไป
คู่คู่หนึ่งดอกไม้คู่หนึ่งใส่ใจ
อุทิศส่วนกุศลให้กับ
เดียว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วญาติของเฮานะคะ
เดียว
และก็สัตว์เดรัจฉานและญาติขาดมิตรทุกผู้ทุกตนนะ
คู่เดียวแม่นบ่
คู่เดียวให้
คะ พร้อมกับสัตว์นรกทั้งหลายแล
ดอกไม้คู่หนึ่ง
นะคะ
หืม
มื้อแลงนี่ตี 2 ค่ะ
เอาดอกไม้คู่หนึ่ง
นะคะอันนี้ก็คือประเพณีอีสานเนาะ
พากันไปกินก็บ่กิน
ประเพณีอีสานของบ้านครูสาวนี่จะเฮ็ดแบบนี้แต่บ่รู้ว่าถิ่นอื่นจะเฮ็ดแนวใดคือกันบ่แต่อันนี้ก็ห่อภาคอีสานก็จะห่อสิล่ะค่ะ นะคะอีสานมันมีหลายหลายหม่องเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดต่างกัน นะคะเพิ่นก็จะเฮ็ดต่างกัน นะคะที่นี่ มื้อนี้ตีสอง ตีสองเฮาสิลุกนะคะมานึ่งข้าวนึ่งน้ำใส่นะคะนึ่งข้าวสุกใส่
ตำบักหุ่ง
แล้วก็มาตำบักหุ่งใส่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเตรียม อาหารการกินใส่กระทงนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ฝนตกนะคะเนาะเนี่ย อ่ะเพิ่นตีกลอง คนก็มาวัดกันแล้วค่ะ ในศาลาวัดเนาะ ตำบักหุ่ง โอ้ บ่เห็นพระ
โย สังกปา จันโทปนะโสยะถามเนโชติระโส ยะถา
เอา เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะนี่คือบรรยากาศเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนก็มาย้ายห่อข้าวของเจ้าของเนาะ รวมถึงครูสาวอินดี้ก็ได้มาย้ายคือกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บางคนบ่มีพื้นที่ก็เอาลงนำแม่ธรณีเจ้าค่ะ เนี่ยค่ะ เนาะ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสัมภเวสีต่างๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ในการย้ายห่อข้าวเดือนเก้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเนาะค่ะเนาะแต่ละเรือนก็จะไต่ไฟค่ะ ช่วงนี้ตี 3ตี 4แล้วค่ะ จะตี 4แล้วค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจนะครูสาวอินดี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเนาะค่ะสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้ก็ขอบคุณเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูสาวอินดี้นำแน่ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ซิมก่อน ก่อนสิ <laughs> ใส่เครื่องซุมนี้เฮาก็ซิมก่อน ข้าวต้มโคม
เป็นตาแซ่บแท้พ่อน่ะ ข้าวต้มโคมค่ะข้าวต้มมัด มีถั่วมีกล้วย
มัน
ค่ะ